มาทำความรู้จักผลงานและประวัติเถียนซีเวย นักแสดงสาวชาวจีน ผู้มีภาพลักษณ์สุดน่ารัก เจ้าของฉายานางฟ้าแห่งรักแรก เถียนซีเวย เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม คริสต์ศักราช 1997 ที่ทงชิ่ง ประเทศจีน จบการศึกษาจากชางไทเทียสอะคาเดมี่สาขาการแสดง ซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันที่ผลิตนักแสดงชื่อดังมากมายในวงการบันเทิงจีน ด้วยความน่ารักสดใสและมีฝีมือการแสดง ทำให้เธอกลายเป็นดาวเด่นดวงใหม่ที่กำลังมาแรงในวงการบันเทิงจีนในตอนนี้ ผลงานและเส้นทางในวงการบันเทิงของเทียนซีเวย เทียนซีเวยเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงที่มีบุคลิกสดใสและเป็นธรรมชาติ เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงด้วยบทบาทน่าจดจำ ตั้งแต่แนวรักโรแมนติกใสๆ ไปจนถึงบทบาทที่ซับซ้อนและเข้มข้น เข้าสู่วงการเมื่อปี 2018 ในซีรีส์ Waiting for You in a Long Time และผลงานสร้างชื่ออย่างป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่น ในปี 2022 ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ทำให้เธอได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ได้รับความสนใจจากผู้ชมอย่างรวดเร็ว ด้วยเสน่ห์และความสามารถทางด้านการแสดงที่โดดเด่น ทำให้เธอได้รับบทนำในซีรีส์แนวโรแมนติกและคอมเมดี้ที่เป็นที่นิยม รวมทั้งการพลิกบทบาทในซีรีส์ In Between ก่อนหนอนไหมกลายเป็นผีเสื้อ 2024 ซีรีส์ที่ดราม่าเข้มข้น ที่เธอถ่ายทอดบทบาทสุดซับซ้อนและมีมิติ ในปี 2024 เถียงซีเวยกำลังจะมีผลงานแสดงล่าสุด ผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิง ประกบคู่หวังเหอตี้